จังหวัดลพบุรีประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดลพบุรี ขับเคลื่อนการดำเนินงานภาครัฐและภาคเอกชน สร้างเศรษฐกิจให้แก่จังหวัดลพบุรีครับ นายปรัชญาเปปาตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดลพบุรีหรือกรอ.จังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณ 2567 ครั้งที่ 4/2567 โดยมีคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชน ผู้ทรงคุณวุฒิและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี โดยที่ประชุมได้รายงานถึงสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจการคลัง ด้านการท่องเที่ยวและปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของจังหวัดลพบุรี รวมถึงการหารือแนวทางการขับเคลื่อน การดำเนินงานของคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัด และกลุ่มจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2567 นอกจากนี้มีประเด็นการติดตามความคืบหน้า การดำเนินงานจากผู้ทรงคุณวุฒิด้านเศรษฐกิจในเรื่องความคืบหน้าประเด็นพื้นที่ทับซ้อน โดยสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ลพบุรี ความคืบหน้าที่ดินทำกินในพื้นที่อำเภอบ้านหมี่ โดยสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดลพบุรี ความคืบหน้าการปรับปรุงข้อมูลสาธารณะบนเว็บไซต์ โดยสำนักงานสถิติจังหวัดลพบุรี ประเด็นแผนการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้งของจังหวัดลพบุรีโดยโครงการชลประทานลพบุรีและความคืบหน้าการดูแลภูมิทัศน์เกาะกลางถนนในเมืองและถนนหลวง โดยแขวงทางหลวงลพบุรีที่ 1 และเทศบาลเมืองลพบุรีอีกด้วย